เอาไปเลย
เบาๆนะครับ PLANKTON เบาๆนะครับ เราจะเอาลูกเจี๊ยบไปไว้ที่กรงอนุบาลไก่นะครับ
เป็นต้นดาวี
โอเค
สวัสดีค่ะเป็นต้นจะ มาเอา ไก่ไก่น้อย มาเข้าตัวนะคะ
เอาเลยครับไปเอาเลยครับ PLANKTON จะเอาลูกไก่นะครับออกจากตู้ฟักนะครับแทนแทนแทนเรามาดูเลยครับ ลูกไก่น้อยฟักออกจากไข่แล้วนะครับ
ตัวนี้ยังไม่
นี่ไง
ตัวนี้ยังไม่
เอาเอาเฉพาะตัวที่ขนฟูๆนะ PLANKTON เอามาใส่ตะกร้าลูกอันนี้ยังครับอันนี้ยัง ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามามา โอเค เอาออกเลยครับเอาวางในเอาวางเบาๆนะครับ PLANKTON นะเบาๆครับโอเคครับ
เอาไปเลย
เบาๆนะครับ PLANKTON เบาๆนะครับ เราจะเอาลูกเจี๊ยบไปไว้ที่กรงอนุบาลไก่นะครับ อันนี้ก็คือไก่ชนของพ่อวัดฟักออกมาหนึ่งตัวแล้วครับ
จำมา
PLANKTON ไม่เล่นลูกจับเบาๆ
จำไม่อยู่ใจ
นี่น้องลูกเจี๊ยบกี่ตัวแล้วครับสองสี่หก
ใจมา เล
แปดสิบ สิบเอ็ดแต่แม่จะนับดูปะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บไข่มาอีกนะครับ
ใจมาแล้ ว
เบาๆครับเดี๋ยวน้องเจ็บ
เฮ้ย ใจมาแล้ว
<laughs>
พี่เวนดา อยู่ข้างหลัง ใจมาแล้ว
Six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock.